สามสิบ ครับ สมองส่วนใดที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องการเต้นหัวใจและการหายใจโอเคครับมาดูนะ อันแรกครับ cerebrum cerebrum เนี่ยจะเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการตัดสินใจการคิดวิเคราะห์ประมวลผลนะครับ ตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับ cerebrum โดยตรงครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงการเต้นหัวใจเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ cerebrum โดยตรงนะ เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับว่าใจหัวใจเนี่ยเต้นเป็นจังหวะถี่ขึ้นหรือว่าช้าลงนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่นอกอำนาจการตัดสินใจของเรานะครับ ดังนั้น cerebrum เนี่ยไม่น่าเกี่ยวข้องการเต้นของหัวใจโดยตรงนะ ตัดอันแรกออกไปก่อนนะครับ ต่อมาครับ cerebellum ครับ cerebellum เนี่ยก็ยิ่งไม่น่าจะเกี่ยวกันไปใหญ่นะครับ เพราะ cerebellum จะเกี่ยวข้องเรื่องการทรงตัวเป็นหลักใช่ไหมในมปลายนะครับ เราจะสนใจเนี่ยหน้าที่ของ cerebellum นะครับในเรื่องการทรงตัวนะหรือว่าการเคลื่อนไหวครับให้ดูสละสลวยขึ้นนะครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ cerebellum นะ ดังนั้นครับ cerebellum เนี่ยไม่น่าเกี่ยวข้องกับการเต้นหัวใจแล้วก็การหายใจนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ โอเคนะครับ cerebellum นะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้ครับโอเคไหมรอยหยักของ cerebellum เนี่ยครับจะมีความละเอียดมากกว่าส่วนอื่นของสมองนะ ต่อมาครับไฮโปทาลามัสครับไฮโปทาลามัสอยู่ตรงไหน ตามชื่อของมันเลยครับ มันจะอยู่ต่ำกว่าส่วนที่เป็นทาลามัสนะครับ อันนี้คือทาลามัสใช่ไหมบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณของไฮโปทาลามัสครับไฮโปทาลามัสเนี่ยแม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ แต่ว่ามีกระบวนการหรือว่าหน้าที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ควบคุมหลายเรื่องเลยครับ ทั้งอุณหภูมิ การหายใจนะครับ การเต้นหัวใจครับ หรือว่าแม้แต่เรื่องของความหิวกระหายนะครับ ตรงนี้ก็ควบคุมโดยไฮโปทาลามัสนะครับ เรารู้สึกหิวได้เนี่ยก็เป็นกลไกการทำงานจากไฮโปทาลามัสเหมือนกันนะโอเคนะครับ แต่หลักครับเรื่องการเต้นหัวใจกับการหายใจเนี่ยอันนี้รู้ไว้เลยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับไฮโปทาลามัสแน่นอนครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะไฮโปทาลามัสนะครับหน้าที่เนี่ยจะมีหลายอย่างนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลไกที่อยู่นอกอำนาจการตัดสินใจของเรานะครับ ข้อ สี่ ครับ medulla oblongata medulla oblongata ครับคือส่วนไหนครับ คือส่วนบริเวณนี้นะ ต่ำลงมากว่า pons หน่อยนะครับ medulla oblongata ครับจะเกี่ยวข้องการหายใจแบบอัตโนมัติครับ เช่นการหอบครับ เวลาเราขาดออกซิเจนเนี่ยครับ อย่างเช่นออกกำลังกายมาหนักเนี่ย ร่างกายของเราจะมีการหอบเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการหายใจแบบนอกอำนาจจิตใจนะครับ ควบคุมโดย medulla oblongata นะโอเคนะครับ medulla oblongata ครับ เกี่ยวข้องการหายใจครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับไฮโปทาลามัสในการควบคุมการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รู้ไว้นะ medulla oblongata นะครับกับไฮโปทาลามัสเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับในเรื่องการควบคุมการเต้นหัวใจครับ และตัว medulla oblongata เองก็เกี่ยวข้องนะครับกับการหายใจแบบอัตโนมัติด้วยนะโอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนข้อ ห้า ครับ pons ครับคือส่วนนี้นะ ตรงนี้นะครับ pons เนี่ยครับเป็นส่วนที่ควบคุมการหายใจแบบอัตโนมัติร่วมกับ medulla oblongata เหมือนกันนะครับทำงานหลาย ๆ อย่างครับร่วมกับ medulla oblongata นะครับสำหรับ pons นะ ดังนั้นตรงนี้ถือว่า pons เนี่ยก็มีบทบาทเหมือนกันนะครับในการทำงานร่วมกับ medulla oblongata นะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับโอเคครับก็เป็น สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ อยู่ใน choice สองนะ อันนี้ถือว่าได้เลยครับ ส่วนข้อ หก ครับ midbrain ครับ midbrain เนี่ยก็คือสมองส่วนกลางนะครับ ในมปลายเราเนี่ยครับไม่เน้นรายละเอียดของ midbrain มากนะครับ ให้รู้คร่าวๆก็พอครับว่ามันอยู่ที่บริเวณสมองส่วนกลางครับเขียนนะสีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นส่วนของ midbrain นะครับ ตัว midbrain เนี่ยครับหลักๆก็คือเกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของการกรอกตาครับ การกรอกตาเนี่ยครับหรือว่าการที่รูม่านตาเนี่ยมีการหรี่นะครับโดยอัตโนมัตินะ อันนี้เป็นการทำงานของ midbrain นะครับโอเคไหมเรื่องการกรอกตานะครับ แล้วก็การหรี่รูม่านตาเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนของการทำงานในส่วนของ midbrain นะครับ อันนี้ก็จำไว้ด้วยนะโอเคครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไม่เกี่ยวกับการเต้นหัวใจแล้วก็การหายใจนะครับสำหรับ midbrain นะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ สอง นะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ สาม ตัวนี้เกี่ยวข้องกับการเต้นหัวใจแล้วก็การหายใจนะ